สวัสดีครับ แฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับผมพบกับผมช่อง The Best of the Best Muaythai นะครับผม วันนี้ก็อยากคุยกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับรีวิวความรู้สึกนะครับหลังดู ONE ลุมพินี 97 เมื่อคืนนะครับซึ่งโคตรมันเลยนะครับพี่ๆ ขอพูดถึงคู่เต็งหนึ่งกับเมนซิคอฟก่อนนะครับซึ่ง เต็งหนึ่งไปไม่ถึงฝัน ก็คือ บอกได้เลยว่า หมัดรัสเซียตัวนี้โคตรโหดโคตรแรงนะครับพี่ๆเห็นได้เลยว่าการชกไทยไฟท์กับการชกใน ONE เนี่ยนักชก ใน ONE เนี่ยแก้เกมดีกว่านะครับเพื่อนๆและอีกอย่างเนี่ย ร่างกายเราแพ้เขานะครับเพื่อนๆดูจากกล้ามหน้าท้องดูจาก การลีนดูร่างกายเนี่ยแรงปะทะเราแพ้เขานะครับเพื่อนๆ ซึ่งเมนซิคอฟเนี่ย เขาสถิติชกใน ONE นะครับชนะนักมวยไทยมาแล้ว3คนซ้อนนะครับผมก็มีสินสมุทรรุ่งราวีแล้วก็เป็นเต็งหนึ่งนะครับเป็นคนที่3ซึ่งก่อนหน้านี้เมนซิคอฟแบบเปิดตัวใน ONE เนี่ย ไฟแรกเลยแพ้ให้กับลิเกียนเออร์เซล คือโดนสั่นหมัดนะครับกดน็อกประมาณ30วิแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเมนซิคอฟเนี่ยก็คือ พัฒนาตัวเองอย่างมากนะครับพี่ๆซึ่ง เมนซิคอฟเนี่ย มีประเด็นกับทาง ONE ด้วยนะครับซึ่งเขายื่นนะครับ ฟ้องร้องต่อทีมกฎหมายนะซึ่งเขาบอกว่า ONE เนี่ย ไม่ส่งรายการชกให้เขา ซึ่งไฟท์ของเขาเนี่ยน้อยมากๆถ้าเทียบกับนักมวยคนอื่นซึ่งเรื่องนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่า เหมือนทางรายการ ONE เนี่ยเขาเสนอรายการไปให้ทางเมนซิคอฟแล้วแต่เมนซิคอฟปฏิเสธนะครับเพราะว่าเมนซิคอฟให้เหตุผลว่านักชกคนนั้นเขาเคยชนะน็อกมาแล้ว ซึ่งได้ให้ผมเดานะครับเพื่อนๆคงเป็นสินสมุทรนะครับเพื่อนๆหรืออาจจะเป็นคนอื่นก็ได้อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆแต่เนี่ยครับจากไฟเมื่อคืนเป็นการวัดระดับนะครับ ใน ONE Championship เลยว่านักมวยที่มาจากไทยไฟท์เนี่ย ไม่ใช่ไม่เก่งนะเพื่อนๆผมไม่ได้ดูถูกนักมวยจากไทยไฟท์นะครับแต่ว่า แพ้ นักมวยใน ONE ครับเพื่อนๆเพราะว่าใน ONE เนี่ย นักมวยแทบทุกคนเลยมีการแก้เกมเนี่ยดีกว่าอย่างแน่นอน ซึ่งผมคิดว่าแรงปะทะเมนซิคอฟเนี่ย เยอะกว่าร่างกายก็ lean ดูดีกว่านะครับเพื่อนๆและนวม4 ออนเปิดนิ้วเนี่ยเพื่อนๆรู้เลยว่าวันนี้นวมแบบ4 ออนเปิดนิ้วเนี่ย หนักกว่าแรงกว่า คาดเชือกแน่นอนครับ ซึ่งเต็งหนึ่งก็ให้สัมภาษณ์เองนะครับใน รายการของพี่ใหญ่ลำนาลายหรือเปล่านะครับผม ก็คือ เต็งหนึ่งเนี่ยบอกว่านวม ของไทยไฟท์เนี่ยครับผม พันเชือกนะครับ4รอบนะครับถึงจะขึ้นชกได้ ซึ่งนวม4ออนเปิดนิ้วของ ONE เนี่ยก็คือจะเป็นการพันผ้านะครับ1ทบแล้วก็ใส่นวมเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งมีความหนักแรงกว่าแน่นอน เราจะเห็นได้เลยนะครับว่านักชกที่ไทยไฟท์เนี่ย การแก้เกมยังสู้ไม่ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าเราควรให้กำลังใจเต็งหนึ่งมากๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ชาโดสิงห์มาวินที่เพิ่งมาจากรายการของราชดำเนิน RWS นะครับ มาไฟแรกเนี่ยก็แพ้เหมือนกัน โดนกดนับเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ หลังจากนั้นมาเนี่ยชาโดก็ได้มีการแก้เกม เริ่มมีการปรับตัวเข้ากันรายการ ONE นะครับเพื่อนๆแม้ตอนนี้นะครับยังไม่ได้รับสัญญาแต่ผมเชื่อว่าอนาคตดีแน่นอนรุ่งแน่นอนนะครับ ซึ่ง เต็งหนึ่งเนี่ยเปิดตัวมาสวยมากเลยนะเพื่อนๆ คือเตะขาหนักแบบเนี้ยคือแบบ แรงมากๆอ่ะเมนซิคอฟก็มีอาการแกว่งให้เห็นนะครับเพื่อนๆ แต่ว่า เมนซิคอฟเนี่ยก็กดร่วงเลยครับ ก็เป็นการแบบนั่งหลับเลยนะเพื่อนๆ คาเชือกคามุมนะครับ หนีไม่ออกนะครับ เพราะว่า เต็งหนึ่งเนี่ย ถ้าผมคิดว่าเต็งหนึ่งเนี่ยต่อยแล้ววนออกมาเนี่ย ก็อาจจะไม่โดน แต่คิดว่า ด้วยเวลาที่ใกล้หมดแล้วเต็งหนึ่งคิดว่าอาจจะผ่านไปได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับเพื่อน หลับในที่สุด ยกตัวอย่างนะครับ ไฟท์ของนิโคคาริโลกับพี่น้องโอนะครับ ซึ่งนิโคคาริโลเนี่ยก็โดนเตะขาแกว่งมาทั้งยกนะฮะ แต่ สุดท้ายก็กดหมัด กดศอกนับน็อกพี่น้องโอไปได้นะฮะ ซึ่ง ผมคิดว่า damage ความได้เปรียบของหมัดเนี่ยแรงกว่าการเตะแข้งแน่นอนครับเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นนวมเล็ก ยังไงสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ให้กำลังใจเต็งหนึ่งมากๆนะครับ เพราะว่า อาจจะเสียความมั่นใจไปเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะมีแต่คนไปคอมเมนต์นะครับ แฟนหมัดมวยคอมเมนต์ในทางเชิงลบเยอะมาก ก็คือแบบหลับคามุมเป็นอย่างที่คิดแน่นอน คือบางสิ่งบางอย่างนะครับ เราไม่ต้องพูดตามที่เราคิดก็ได้นะครับ เราควรให้กำลังใจนักมวยเยอะๆ ไฟเมื่อคืนนะครับ ผมก็คาใจอยู่เรื่องหนึ่งเมนซิคอฟเนี่ยหลังจากกดนับกดน็อกได้แล้วเนี่ย ไม่เดินเข้ามาขอโทษขอโพยเลยนะเพื่อนๆ ก็คือขึ้นเชือกแล้วก็ชูไม้ชูมือดีใจ ไม่มีเดินเข้ามา ขอโทษขอโพยทางฝั่งเต็งหนึ่งหรือของพี่เลี้ยงเลยนะครับ ซึ่งเราอ่ะควรจะดูว่าต่อไปนี้เมนซิคอฟเนี่ยเขามีประเด็นกับทาง ONE อยู่ เขาอาจจะชกต่อในรายการ ONE Championship หรือเขาจะออกไปชกในรายการอื่น ซึ่งเมื่อคืนนะครับก็เห็นได้แล้วว่า เมนซิคอฟนะครับไม่ได้รับโบนัส ซึ่ง มันตังหงิดตังหงิดอยู่นะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปครับ ซึ่ง ผมนะครับ ถ้านำเสนอผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ